เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:16 น.นายกรัฐมนตรีเป็นประธานลงนามสัญญาโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาย้ำเป็นโครงการสำคัญผลักดัน EEC ให้บรรลุเป้าหมายพื้นที่เศรษฐกิจชั้นนำของภูมิภาคพัฒนาอุตสาหกรรมดูแลคุณภาพชีวิตประชาชน 11:28 น.สุริยะปัดข่าวเตรียมนั่งรัฐมนตรีพลังงานโยนนายกรัฐมนตรีตัดสินใจขณะฟันธงอนุชานั่งเลขาธิการคนใหม่ขณะวิรัชเตรียมส่งเทียบเชิญพลเอกประวิตร 23 มิถุนายนนั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยืนยันไม่ใช่หัวหน้าขัดตาทัพ 11:37 น.สนธิรัตน์ปัดตอบรายชื่อ4กุมารในกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โยนนายกตัดสินใจปรับครม.ไม่พูดลาออกจากสมาชิกพรรค 11:40 น.อนุทินแจ้งความคืบหน้าผลิตวัคซีนโควิดเตรียมทดลองกับลิงคาดอีก 3-4 เดือนสามารถทดลองกับคนได้ยืนยันจำเป็นต้องลงทุนผลิตเองดีกว่ารอต่างประเทศ ล่าสุด 11:59 น.สบค.แถลงไทยติดโควิด -19 เพิ่มอีก 5 รายเป็นนักศึกษากลับจากซาอุดิอาระเบียไม่แสดงอาการยอดสะสม 3,146 รายรักษาหายแล้ว 3,008 รายเสียชีวิตคงที่ 58 รายขณะไม่มีผู้ป่วยในประเทศ 25 วันแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup